โอเคครับผมก็ มาแล้ว เยริน ไปครับ ร้อนอีหลีตูดร้อนตูดอีหลีสัตว์ โอ้ย เอา
ยังไงครับไปทางไหน ไอ้ที่นี่ขับผมไปดิ
ไปทางนี้ดิ
ทางไหนเร็ว บอกไอ้จุ๋ม ซื้ออะไรนะ จุ๋มบอกจะซื้อเฮียโฟนมันมีหลายรูอะ
อะไรวะ
ที่กูซื้อ5 บาทอะ รูชาร์จอะ
อะไร
บอกไอ้จุนมึง
ร้านนี้เลย ในร้านนี้นะครับพี่
ไม่รู้
ใช่ปะ
ถามมันนี่มันซื้ออะไร
ไม่ใช่ก็ไปเว้ย ไปดิ นี่นะครับดูคน
นี่เราก็อยู่ที่ร้านน้ำปั่นนะ ร้านน้ำปั่น
นี่คือกระลุงนะครับกระลุง
พี่ขายเลยครับพี่
อะไรครับ
พี่ครับพี่ขายเลยครับ
ฮะ
พี่ขายเลยครับ
ขายทุกอย่างครับ แล้วพี่จะซื้ออะไรล่ะครับ
ซื้อน้ำครับ
ร้านผมเหรอครับนี่
ซื้อ20ครับ
นี่เราต้องเอาไปสโลว์แล้วเท่าไหร่ละ
ตอนนี้มีเวลาเราเคยอยู่ด้วยกันยันสาย เวลาเดินช้าๆนาฬิกามันหยุดไม่ได้ เธอให้ผมซบที่ไหลเธอให้ผมซบที่ไหลถ้าวันหนึ่งนะเธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใคร จะไปซบที่ใคร มันไม่ได้จบที่ใจถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายไม่รู้ว่าเป็นนรกหรือว่าสวรรค์ที่ไป
และเธอจะไปทำไมไม่บอกก่อนที่เธอจะไปเคยพูดอะไรกับฉันเอาไว้เรา